ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเลยนะคะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะ มาชวนอยู่ชวนหิวอีกตามเคยนะคะ ช่วงแลงๆ จังซี่เนาะ มาเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้มีอิหยัง อ่ะ เตรียมพร้อมนะคะ โอ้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  โอ้ กะสิเทก่อนข่อยแล้วมื้อเจ้า มา อึ๊บ เจ้า ตำหมึกค่ะ ตำหมึก นี่เลยค่ะหมู่เจ้า ส้มตำปลาหมึกนะคะ หมึกกระดองเนาะ เบิ่งเป็นโตน้อยๆ นะคะ พอดีพอดีคำ บ่เว้าหลายยายห่างหมู่เจ้า ผักมีสี่ใบกะส่ำที่มีนะคะ มามา แซ่บ ข่อยซิมแล้วบ่แม่นหยังอื่นดอก เสียงนกเสียงกาก็เริ่มแล้วนะคะหมู่เจ้า มา สูตรใส่ก่อน บ่สูตรนี้ดอก สูตรใส่เลยนะคะ ขออนุญาตใส่มือนะคะหมู่เจ้า มันจั่งแซ่บ นั่งทางนอกเนาะ ไฟก็สิมีแน่บ่มีแน่นะคะ มาเด้อ มาเด้อ ปลาหมึกหมู่เจ้า มื้อนี้ซั่วปลาหมึกใส่ขนมจีนนะคะ วิญญาณบักหุ่งนะคะ ว่าเอาบักหุ่งหลายมื้อ ถ้าบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นำเด้อค่ะ เพราะว่ากินเนาะค่ะหมู่เจ้า บ่ต้องเว้าหยังหลาย แซ่บก็คือแซ่บนะคะ บ่แซ่บก็คือสิบ่แซ่บ ผักจากเฮือนเอื้อยเด้อหมู่เจ้า ต้นหอมไทยเฮานะคะ แซ่บคัก อื้อหือ มันก็สิเอาตาข่อยอีหลีล่ะหมู่เจ้าเอ้ย มีผักมันแซ่บเบิดกู้อย่างหมู่เจ้า หมึก หมึก บ่ค่อยเสี่ยงปานใดนะคะ ใกล้ตาบ่ได้ มันสิดีดเอา คักขนาด อู้ เผ็ด <coughs> สู้ตายหมู่เจ้า กรึบกรึบ พอดีแซ่บ บางคนก็มักตัวใหญ่เนาะ กินจั่งซี้นะคะ กินตัวใหญ่บ่แซ่บ อันตัวใหญ่เนาะ ข้อยมักกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ตัวน้อยจั่งซี้มาตำซั้วนะคะ หมู่เจ้าแซ่บ มาใส่ขนมจีนหลายโพดหมู่เจ้า ความอยากกับการรับของท้องบ่ได้บาลานซ์กันเลยหมู่เจ้า แซ่บแฮง เบิ่งสีสันเอาโลด แซ่บบ่แซ่บ ข้อยสิบอกแค่ส่ำนั้นล่ะ บ่หลายความ เผ็ดกะเผ็ด จ่มเบิดกู้อย่างบาด แม่นหยังดอก ถ้าบ่เฮ็ดเผ็ดๆ ก็บ่แซ่บ โดยเฉพาะเป็นอาหารคาวเนาะค่ะ อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ ข้อยอยากทุกคนอยู่ใกล้ๆ มาหยุมซอยกัน แซ่บอีหลี ตำส้มตำยามใดนะ จะแม่นอยู่ไกลบ้านไกลเมือง หมู่พวกกะ คือว่าล่ะค่ะ ช่วงนี้เนาะ รักษาสุขภาพนำเด้อจ้ะ ช่องสาวสว่างก็สิมีการอยู่การกินนะคะ เว้าม้อยหอยสังนี่มีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เว้าง่ายๆเลย การท่องเที่ยวนี่ก็สิเป็นบางเทื่อบางเวลาเนาะค่ะ เพราะยิ่งเข้าช่วงนี้ ก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ อยู่ในเซฟโซนเนาะหมู่เจ้า <coughs> โอ้ ไอเลยบาดหมู่เจ้าเอ้ย แซ่บคัก ข่อยหายเผ็ดแล้ว ข่อยจั่งสิมากินต่อ ตอนนี้ขอพักเบรกก่อนหมู่เจ้า บ่ไหวแล้วนะคะ เผ็ดแฮง จักหน่อยก็ไปนั่งกินจ้ำเกลือซะก่อน บ่ไหว แสบปาก นี่แหละค่ะ อาการที่เฮากินขนมปังไปพร้อม กินข้าวไปพร้อม อาหารไทยเฮาพร้อมจั่งซี้นะคะ โดยเฉพาะขนมปังนะคะ ถ้าผู้ใดกินหลายๆ โดนๆ เข้าแล้วมากินอาหารไทย บอกไว้เลยว่าลิ้นเจ้าสิบางขึ้นนะคะ เพราะว่ายีสต์เฮ็ดปฏิกิริยานะคะ โอ้ย นี่แหละมันเผ็ดแล้ว หมู่เจ้าลิ้นเริ่มพันกันแล้วนะคะ จั่งใดก็ตามเนาะค่ะ ฝากช่องน้อยๆ สาวสว่าง คนไกลบ้าน ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสู่ผู้สู่คน อย่าลืมเด้อค่ะ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สาวสว่างได้เฮ็ดคลิปออกมาให้ทุกคนนะคะ ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิขอตัวไปก่อน จักหน่อยก็ส้วมต่อนะคะหมู่เจ้า มันเผ็ด มันไปบ่รอดนะคะ ตอนนี้ ผู้ใดบ่ว่าหยังดอกเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง หนีจากหม่องที่มันมีปัญหาหลายๆ เนาะหมู่เจ้า หม่องใดมันมีปัญหาหลาย เฮาก็ถอยตัวห่างออกมานะคะ พยายามเฮ็ดสิ่งที่มันถูกมันใช่นะคะ แล้วก็อย่างสำคัญก็คือรักษาสุขภาพของเฮาให้ดีที่สุดเนาะค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะ มื้อนี้สาวสว่างต้องขอตัวแล้วนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า มื้อนี้ขอตัวละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ